ออปต้าให้อาร์เซนอลเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ส่องฟอร์มนักเตะอาร์เซนอลที่ไปลุยช่วยทีมชาติในโปรแกรมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและอาร์เซนอลมีข่าวพัวพันกับอองตวนเซมินโญ่ครับนักเตะที่กำลังร้อนแรงสุดๆในศึก premiere league อังกฤษทั้งหมดรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ Gunner Daily นั่นเองครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์ครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับและคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับอัปเดตข่าวกันหน่อยครับแม้ว่าฟุตบอลจะไม่มีเตะครับแต่ว่าเรามีคลิปให้คุณได้ดูทุกวันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นอัปเดตข่าวแบบนี้ฮะ Gunner Daily นะครับหรือว่าจะเป็นคุยกันเนอร์นะครับที่เราจะไปคุยกับเหล่าสาวก The Gunner The Gooner เนี่ยนะครับนะก็ล่าสุดก็เป็น EP พี่จอห์นวินยูนะพูดแล้วก็ฝากร้านเลยก็แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้แวะเข้าไปดูคลิปนั้นนะครับก็ฝากแวะเข้าไปดูด้วยแล้วก็อีกหลายๆคลิปเลยนะสำหรับ คอนเทนต์คุยกันเนอร์นะครับที่เราจะชวนแฟนอาร์เซนอลมาคุยกันนะครับและถ้าอยากให้เราคุยกับใครนะครับก็เชิญคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าสะดวกจะจัดให้นะครับมีหลายคนอยากให้ไปคุยกับน้องอิมเมจด้วยนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวจัดให้แน่นอนแล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะแล้วก็ รวมไปถึงนะครับคลิปนี้แสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวที่เรานำเสนอนะครับจะรักมากๆถ้าช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะรับรองว่ามีคอนเทนต์สนุกๆนะครับมีเรื่องราวของอาร์เซนอลมาฝากกันทุกวันแน่นอนนะครับมาลุยข่าวกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มต้นที่ออปต้าก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ แหมเรียกว่า เต็งหนึ่งครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ครับยกให้เป็นอาร์เซนอลครับนะการคำนวณของซุปเปอร์คอมพิวเตอร์อีกแล้วนะครับให้อาร์เซนอลมีโอกาสคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอยู่ที่ 18.4% ครับซึ่งถือว่าเป็นการนั่งแท่นนะครับเป็นเต็งหนึ่งครับในการที่จะคว้าแชมป์รายการนี้นะครับทั้งที่ว่าต้องบอกแบบนี้เลยนะวาสนาเรายังไม่เคยได้ครองถ้วยหูใหญ่ใบโตกับเขาสักทีนะครับนะอาจจะเป็นปีนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับนะทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันละกันนะครับไปดูเรื่องอื่นกันต่อนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับมีข่าวพัวพันกับ แนวรุกของบอร์นมัธครับนั่นก็คืออองตวนเซมินโญ่ครับซึ่งเป็น รองดาวซันโวของ premiere league อยู่ตอนนี้นะ ฤดูกาลนี้นี่เล่นฟอร์มดีมากสำหรับ นักเตะรายนี้นะโดยทางด้านบอร์นมัธครับนะฮะก็ตั้งค่าตัวไว้ครับ75ล้านปอนด์ครับโอ้โห นะครับซึ่งไม่ใช่แค่อาร์เซนอลนะครับที่สนใจนะหลายทีมก็เรียกว่าให้ความสนใจนักเตะรายนี้นะครับเนื่องจากฟอร์มเนี่ยโอ้โหดีแบบผิดหูผิดตาในฤดูกาลนี้เลยนะครับนะแต่ว่าก็คงยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็ววันนี้หรอกครับนะก็คงค่อยๆไล่เลี่ยงกันไปกันละกันนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของนักเตะอาร์เซนอลครับที่ไปตะลุยทีมชาตินะครับในช่วงโปรแกรมทีมชาติที่ผ่านมานะครับก็มีหลายคนฟอร์มดีครับโดยเฉพาะกองหน้าไม่ใช่มิดฟิลด์ที่เล่นกองหน้าได้นิดหน่อยครับอย่างมิเกลเมริโน่ครับโชว์ฟอร์มร้อนแรงครับช่วยให้ทีมชาติสเปนครับนะมีผลงานอย่างยอดเยี่ยมนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับล่าสุดเนี่ยยิงไปแล้ว6ประตูครับนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยนะครับเพิ่งยิงเพิ่มอีก2ประตูนะครับแล้วก็เรตติ้ง ใน ฟอร์มการเล่นเนี่ยเรียกว่า 9.9 แบบนี้เลยนะโอ้โหแบบฟอร์มแบบฮอตสุดๆไปเลยนะครับซึ่งก็ มีสถิติอันนึงก็แล้วกันนะครับเขามียิงไปแล้ว6ประตูเนี่ยนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับถึง 40% ของประตูทั้งหมดในนามทีมชาติสเปนนะครับถือว่าเยอะมากนะสมมุติว่าทีมชาติยิงไป100ลูกเนี่ยพี่เขายิง40อะนะครับคนเดียวนะคือนึกออกไหมแบบ 40% ของการมีส่วนร่วมของประตูทั้งหมดที่เกิดขึ้นในนามทีมชาติสเปนนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ร้อนแรงมากอยากให้ร้อนแรงแบบนี้กับอาร์เซนอลบ้างจังนะครับซึ่งมากกว่าสถิติเนี่ยมากกว่าคิริยันเอ็มบัปเป้ของทีมชาติฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งเยอเคเรสของสวีเดนนะครับรวมไปถึงคริสเตียโนโรนัลโดของโปรตุเกสอะไรพวกนี้ด้วยเลยนะครับ มีเพียงเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับที่ยิงได้เยอะกว่านะครับที่มีสถิติ เปอร์เซ็นต์ได้มากกว่ารวมไปถึงเมมฟิสเดปายของทีมชาติฮอลแลนด์นะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจของอาร์เซนอลก็แล้วกันนะครับส่วนอีกคนนึงครับก็ไปสร้างสถิติใหม่ครับนะฮะนั่นก็คือเจ้าหนูแม็กซ์ดาวแมนครับเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติอังกฤษครับที่สามารถทำประตูได้ในรุ่นอายุไม่เกิน17ปีครับหลังจากที่ยิงได้ในเกมล่าสุดครับที่อังกฤษถล่มเวลส์ไป7-0ครับโอ้โหนะครับก็เป็นอายุน้อยร้อยล้านอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับเจ้าหนูแม็กซ์ดาวแมนนั่นเองนะครับ ไปดูสีสันเพิ่มเติมนะครับสำหรับ วิเอร่าครับอดีต กัปตันทีมของเรานะครับปัจจุบันนี้ก็คุมทีมอยู่นะคุมทีมเจนัวอยู่นะก็พูดถึงมิเกลอาร์เตต้านะครับบอกว่าอาร์เตต้าเนี่ยคือคนที่นะครับ เรียกว่ายกระดับทีมอาร์เซนอลอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ทำให้ถึงมีโอกาสลุ้นแชมป์ Premierleague นะครับเหมือนสมัยยุคที่เขาได้แชมป์นะโอ้โหพูดถึงนี่ก็วิเอร่านี่ก็เป็นคนสุดท้ายนะ ที่ อาร์เซนอลคว้าแชมป์นะเป็นกัปตันทีมคนสุดท้ายเลยนะ ก็ถือว่านานเหมือนกันนะ20 กว่าปีเลยนะจนผู้เล่นวันนั้นเป็นโค้ชในวันนี้แล้วอะ <laughs> นะครับนะก็หวังว่าฤดูกาลนี้มันจะถึงฤดูกาลของเราเสียทีนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของข่าวของซูบิเมนดี้สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับมาตินซูบิเมนดี้ครับนะผมเข้าใจว่าน่าจะให้สัมภาษณ์ในช่วงที่ไปติดทีมชาตินี่แหละนะครับ ก็ บอกว่าเหตุผลของการปฏิเสธทีมอื่นๆแล้วเลือกมาเล่นในอาร์เซนอลนะครับมาตินซูบิเมนดี้บอกแบบนี้ครับว่าผมดูอาร์เซนอลและชื่นชอบทุกอย่างอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับทั้ง passion ความสดใหม่ของทีมความรู้สึกเวลาที่ทีมนี้เล่นด้วยกันนะครับและยิ่งมีมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยโทรหาผมนะครับถ้าคุณเคยคุยกับเขาคุณจะรู้ว่าเขาโน้มน้าวเก่งมากน่าเชื่อถือมากนะครับเขาหมกมุ่นกับฟุตบอลจริงๆเขาบ้าในเรื่องของการควบคุมทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบอันนี้ผมว่าแฟนบอลหลายคนรู้ดีนะครับพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดจากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเน้นทุกจุดเขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมากมันจึงทำให้ผมตัดสินใจได้ไม่ยากเลยครับในการย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ และก่อนจะไปดูข่าวสุดท้ายกันนะครับฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้สนับสนุนโดยไข่กลูมิ่งครับเครื่องเล็มขนน้องชายเครื่องเล็มขนอเนกประสงค์ครับที่ตอนนี้เนี่ยผมติดงอมแงมเลยนะครับเรียกว่ามีต้องใช้ทุกเดือนนะครับเพื่อที่จะตกแต่งน้องชายให้มันดูสะอาดสะอ้านงามตานะครับแล้วก็เรื่องของสุขอนามัยด้วยนะครับมีเทคโนโลยี Safe Tech ครับทำให้ไม่บาดเจ็บกับการใช้งานแน่นอนและตอนนี้ก็มีไข่คลีนเซอร์ครับที่จะมาช่วยทำให้น้องชายของเราสะอาดกลิ่นหอมนะครับมีค่า pH ที่เหมาะสมนะแล้วก็มีเติมกลิ่นน้ำหอมครับทำให้มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับมันละมุนเหลือเกินนะใครที่เรียกว่าอยากจะดูแลสุขภาพน้องชายของเราครับฝากไว้ด้วยเลยนะครับตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าซื้อ2อันพร้อมกันเนี่ยนะครับทั้ง2อย่างนะครับมีโปรโมชั่นราคาพิเศษด้วยจากไข่นั่นเองนะครับนะใครที่อยากจะทดลองใช้นะผมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ซื้อของเอาไว้ใต้โพสต์นี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็เรียนเชิญกดคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับและปิดท้ายครับแม่ตอนนี้มีข่าวน่ารักน่ารักก็แล้วกันเรียกว่าอย่าเรียกว่าข่าวเลยเรียกว่าประมวลภาพน่ารักน่ารักของอาร์แซน เวนเกอร์และลูกศิษย์ของเขานะครับคือมีเรียกว่าสไตล์เวนเกอร์บอลครับที่เคยเปลี่ยน Premierleague ให้ตื่นตาตื่นใจแล้วก็นำเข้า import ผู้เล่นต่างชาติเป็นว่าเล่นนะครับปัจจุบันนี้ครับนักเหล่าบรรดานักเตะเหล่านั้นเติบโตมาเป็น ผู้จัดการทีมไปแล้วนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะว่าวิเอร่ากัปตันทีมคนสุดท้ายที่คว้าแชมป์กับอาร์เซนอลในศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษเนี่ยปัจจุบันก็เป็นโค้ชไปแล้วนะครับมีหลายคนเลยครับนอกจากวิเอร่าที่คุมเจนัวแล้วเนี่ยนะครับก็มี มิเกลอาร์เตต้านะครับที่คุมอาร์เซนอลณปัจจุบันอันนี้ DNA อาร์เซนอลแท้ๆเลยนะครับแล้วก็มีโรบินฟานเพอร์ซี่ครับไปคุมเฟเยนูร์ดที่บ้านเกิดตัวเองนะครับที่ฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับเชฟฟานเบกัสครับคุมทีมอยู่ที่โคโมนะครับอันนี้ก็เป็นอดีตกัปตันอาร์เซนอลด้วยอีกหนึ่งคนนะครับโอ้ที่พูดมานี่กัปตันหมดเลยนะครับโนวิเอล่าอาร์เตต้าฟานเพอร์ซี่ฟานเบกัสนี่กัปตันหมดเลยนะครับอดีตกัปตันอาร์เซนอลหมดเลยนะอ่ะแล้วก็ มีล่าสุดแจ็ควิลเชียร์นะครับไปคุมลูตันทาวน์นะครับอันนี้ก็เป็นอดีตสตาฟของอาร์เซนอลด้วยนะครับถือว่าเป็นคนที่มีส่วนผลักดัน นักเตะเยาวชนอาร์เซนอลปัจจุบันก็ไปคุมทีมลูตันทาวน์แล้วนะครับมีผู้ช่วยด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแอชลีย์โคครับผู้ช่วยโค้ชในการคุมทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็โคโลตูเล่ครับนะไปเป็นผู้ช่วยโจเซฟกอนดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ณเวลานี้นั่นเองนะครับแล้วก็เรียกว่า เป็นลูกน้องพี่ได้ดีทุกคนนะครับเป็นลูกทีมของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะก็กลายเป็นที่ จดจำกันนะครับในฐานะที่ผู้จัดการทีมที่มีสไตล์การเล่นที่สวยงามนะครับแล้วหลายคนก็เอาสิ่งนั้นไปพัฒนาต่อยอดกันนะรวมไปถึงมิเกลอาร์เตต้าด้วยนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับถ้าชอบข่าวไหนนะครับอยากจะวิพากษ์อยากจะพูดคุยเรียนเชิญได้ตามความสุภาพได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ